นี้
อ้าวแล้วทีนี้ถ้าเราขายบ้านหลังนั้นไปอะ แล้วถ้าเราขายบ้านหลังนั้นไปแล้วแม่เราจะไปอยู่ที่ไหน
ก็ไม่มีที่อยู่
แล้วพี่น้องเราล่ะ
หนูมีพี่สาว หนูว่าจะขอให้แม่ไปอยู่กับพี่สาวก่อน แล้วหนูก็จะ ทำงานหาเงิน แล้วก็เก็บเงินสร้างบ้านให้แม่อยู่หลังเล็กๆ พอแต่อยู่ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันได้อยู่เงินแสนมันไม่ได้หายากขนาดนั้น บ้านหลังหนึ่งมันไม่ได้หายากขนาดนั้นลูกมันอยู่ที่เราจะมีโอกาสในการหาไหมและมันมีวิธีหาเงินเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเกลี่ยปัญหาทุกอย่างแล้วมาหาฉันและฉันจะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูมาหาใหม่ได้ไหมคะ
เออ ไปให้รักษาแค่ชีวิตของตัวเองเอาไว้แค่นั้นพอโอเค
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้หนูคิดออกแล้วว่าหนูต้องทำยังไง ขอบคุณมาก
จ้ะอ่ะ
<chuckles>
ไปไป มีกำลังใจนะคะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ